ไปเคยบ้านเดียวเดียว
โอ้ยได้ได้บ่สุกต้อนรับเสมอ
เออ เนาะ
เออมื้อแลงคุ
ให้มาเป็นเคยเลยนี่
ใจบอสุกเลย
คุบเอาแล้วแล้วเลยมื้อแลงนี่ฮะเออ
เออบ่ส่งแห่งโสดมาดน
เอาเลยเด้อขนาดตองเหลืองก็ยัง
เออ
เออ
คุบเอาโลด
ผู้ชาวอ่ะ
พ่อพ่อ้เราไปตองเหลืองตองเหลืองเปิดหำเรา
โอ
มัก
เบิ่งได้ว่าหำเราด้อยหรือหำเราใหญ่เลย
มักแข้งใหญ่บ่
เออแข่งแล้ววะไปอีกมาก็ใหญ่ๆเลย
เอาอีนี้เลย
นั่น
ไปจะแข่งน้อย
แข้ง
นั่น
เอ้า
เออ
เออ
มีแข้งใหญ่แข้งน้อยครับว่า
โหดโหด
หากะฮู้
โอ้สาวชื่ออะไรก็สาวเนี่ย มาสุขสันต์
แตงอ่อน
แตงอ่อน
อันนั้น
เออ
เออ
โอ้โหเพิ่นหลักสายไฟโอ
แม่นว่ะไอ้ทอง
้
แตงอ่อนชื่ออะไร
โอ้เสียดายเนาะหุ่น
โอ้สายปอต่อยาวหรือสายไฟนี่ก็
ข่อยก็ว่า
ตัวคอย
เออ
แล้ว
ว่าว่าเสียเจ้า
พอเสียงกับพ่อเว้า
ว่าหยอกเรา
เออแล้วก็ยังโสดอยู่บ่
แล้วก็เอาสายข่อยมากก็ฮอดแล้วสามร้อยเมตร
โจด
เรายังโสดอยู่บ่
เออโจด
อยู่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 
มัน
โอ้มาเสียงแล้วก็
จักนั่นได้เฮากับเราก็บ่ได้ขี้เลือกขี้ร้ายปานใดแต่ว่ามันบ่มีผู้จักลมเหมือนเฮาก็
โอ้สองร้อยเมตรพอดเลย
เออเราก็แบบสบาย
โอ้หูจะ
โอ
สบาย
สิเอาสายไฟข่อย้มากก็ดีไป
มันผู้ขี้เลือกขี้ร้ายได้ผัวอื่นๆนะ
โอ้
แม่นเออเรายังโสดวะ
อืมโชคเรา
โอ้มื้อแลงโทรรับไปดิน
ตาแต่ก่อน มื้อแรงอยู่เพื่อนอยู่เนาะ
อ่า
ตาแต่ก่อนมื้อแรงอยู่เพื่อนอยู่เนาะ
อ่า
โอ้
ไปรีบน้ำเด้อมื้อแรงเด้อ
บ่เว้าแล้วพกยากพกยาอะไร
โอ้บ่ได้เด้ขุดน้ำมาได้มื้อแลงนี่
มื้อแรงไปรีบน้ำเด้อ
น้องนุ่งเขาจะรีบน้ำ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่อยากลมซ้ำเออจากลมอยู่ว่ายอมเพิ่นก็บ่คิดคุยเนาะ
อืม
เจ้าก็ไปเจ้าก็ไปอัน่นั้นเพิ่นถามมันต้อง
บ
แม่แม่เพิ่นก็อายแล้วเพิ่นเป็นภาษาเด็ก
ไปไปไปพี่น้องเดินทางเดินทาง ไปต่อ
ว่าเกี่ย
ไปดินหาดหาดบ่ไปหาดบ่
เจ้าเจ้าก็เคยเฮ็ดรู้เนาะตะกี้เนาะ
ปลูกหมักไฟนี่สุดยอดเลยปลานี่ปลูกหมักไฟปลูกผลไม้ปลูกหมักเงาะ
พี่น้องกำลังไป ลงเซพี่น้องลงเซลงเซ
เจ้าเจ้าไปเบิ่งแม่ดินว่าหาหอมเบิด
อ๋อโอ้
เออ
เออคันว่าล้มนี่บ่มีพัดเลยล้มมันน่ะกวนน่ะ
โหขันมา
เออ
เออ
ผาห้อมนี่สุดยอดเลยเลย
มันมันมันเป็นโป้งมันบ่อย
เออพาหอบเบิด
เออ
ผาห้อมนี่แบบว่าฝนตกเนาะอากาศมันสิอบเลยอบอบเลย
เออแม่นล่ะ ไม้
เอามิ
สบายเลย
ไม้เฉพาะนะให้ข้อยแค่แม่นขายเป็นเงินเอาไม้เงินไม้สารนี่นะไม้บักดีๆบ่ได้
เออ
เออแค่แม่นขายเป็นเงินไม้สารแล้ว
หลายเติบ
ดามเออดามว่าห้าหกสิบแล้วสบายนะแกว่าจะขายนั่นน่ะนะ
เออ
อืม
โอ้
ลำสะพุยสะพุยนี่มันลาย
คักหน่อยเนาะ
อ๋อกระปุกนี่นี่นี่ปลูกหมักไฟนี่
สิบเจ็ดสิบแปดเมตร
เออ
สุดยอดโอ้ย
โอ้
หมักปีปวด อ่าหมักปีปวด ปลูกหมักไฟนี่สุดยอดเลย
คักหน่อยเนาะ
ไม่ว่าขันไปป่านข่อยนะป๊อดปลูก
โอ้เจ้าขั้วไปบัวละพาขั้วมานี่บ่สุสันบ่สุสัน
ฮะ
น้ำน้ำก็ได้ให้พอน้ำ
ไปบัวละพาขั้วมานี่บ่
แม่ไปดูจากน้ำซี่มาบัดนี้
เออ
ทางนี้ไปไป
มันหด
คือ
ไปอ้อมอ้อม
หดอีกงามเลย
คือดินคอยย้ำย้ำย้ำน้ำก็น้ำบ่
ตัวเมืองบัวลำพา
เออ
ท่วมได้เอ้ย
ทางบ่ยากบ่ไป
ย้ำย้ำแรงก็น้ำน้ำบ่พลาดมันมีเปลวเด้
แบบนี้เลยทางแดงเลย
เออ
เปลวอยู่แล้วก็โตแคมให้น้ำบ่ท่วมอยู่
มันเป็นเป็นทางลัดว่าซั่นๆเนาะ
แม่นทางลัดไปบันซอกบันกระแตเนาะ
ถ้า
เออปีหน้าแล้ว เช่นนี้ไปหาบัวลพาได้ทางยางแล้วปีหน้า
โอ้มีหอดร่าง
เพิ่นกำลังเฮ็ดแล้ว
เออทางทางเส้นนี้แหละเป็นโครงการอินเดียเด้เขา
เบียร์พี่น้อง
เออ
สำรวจเรียบร้อยเดือนสิบ
เออ
เอ่ออินเดียอินเดียสำรวจกับเวียดนามสำรวจเพราะว่าอยากทำรถไฟ
ลงมือ เออ
ทางทำคือคนที่คอยแก้เครื่องมาเดี๋ยวบามุก
เออ
อืม
อ่าเดี๋ยวทางรถไฟอ่ะ
โครงการทางเส้นนี้เนี่ยเพิ่นว่าโครงการทางอินเดีย
โอ้
ว้าผู้สาวเล่นน้ำ
เพิ่นว่า
ภาคนั้นก็มีบ้านบ่เนี่ย
อันนี้น่ะ
เจ้าบ้านไหนครับ
อืม
บ้านซอก
บ้านช่อง
เนาะพี่น้องเอ้ยมาพี่ละบ้าน จากสบายเพิ่นรับตอนรับอย่างดีโอ้ยมา เอียงขวดโอ้ตะ โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้คักอะไร สงกรานต์เขาเจ้ามาเล่นอยู่นี่บ่สงกรานต์เนี่ย
เออ
ฮะบ่มีบ่
บ่มีแต่ลงมาตั้งอยู่นี่ก็คักอยู่เขาเอา
มีจากบ้านความมานี่ซะ
บ้านโตยคนจะขายหลายบ้านอยู่สี่ห้าบ้านพุ่นนะ
อืม
แต่ว่าเขาตั้งเต็มที่เขาบ่ลงมาตั้ง
แม่นเลย โอ้
น้ำเขาบ่ได้เลิกเขาตั้ง แบบซื้อน้ำมัน
ชาวบ้านเพิ่นลงมาอาบน้ำโอ้ยพี่น้อง น้ำเซบังไฟเด้เนาะ มีฮอดป่าพี่น้องโอ้ยแถวนี้ จะเป็นอุดมสมบูรณ์หาปลาหาอยู่หากินง่ายเด้พี่น้องคืออยู่บ้าน ตอนนั้นเนาะพี่น้องอยู่บ้านบ่มุกเนาะพี่น้องโอ้ คนหลายพี่น้อง
แม่น้ำเซบั้งไฟ
พี่น้อง
อ๋อตัวเป่ามุก
เฮ้ย
กูอยากมีคนถูหลังแบบนั้นเลยบอก
โย่
ตัวก็เลยสะออก
ไอ้บ้าวลงมาอาบน้ำตอนแรกพี่น้องคนนี้
โอ้ยคือมีความสุขแต่ถูให้เบ้างอีกแน่ ถูอีกแน่ให้เบ้างอีกแน่อยากได้ภาพความประทับใจนี่
เด็กน้องๆน้องๆลงมาอาบน้ำ
ถูหลังให้แน่ถูหลังให้แน่ ไว้ไว้ไว้
เล่นเล่นลีเพิ่นนะ พี่น้อง อืมน้องๆเพิ่นพี่น้อง
ใช่แต่มันมีขึ้น
คักเนาะคือสิเย็นเนาะว่าสุขสันต์เนาะ
เย็นขนาดเลยแบบนี้
เฮาไปอาบน้ำบนมือนะคือสิเย็น
เออ
อาบ น้องเพิ่นก็ หมดน้ำมันจากนาทีนึงเนี่ย
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นภาษานั่นแล้วสบายดีชื่อบ่ชื่อสุบะ ชื่อสุบะ บ่ชื่อเนาะ
อ้าวบ่จื้อ
ตอนนั้นขี่รถมาตอนนั้นได้สองคน เออบ่ชื่อแล้ว
เออน้องเพิ่นอาบน้ำน้ำก็
อาจารย์ครับ
โอ้ยน้ำก็ใส่คักอะไร
เราเราซื้อเราซื้ออะไรล่ะก็
อันแม่นบ่ผู้เก็บเงินอยู่นี่ฮะบ่ตอนนั้นน่ะบ่อายมาหาบ่แม่นหวะ
แม่นแม่นนะเขาจื้อขนาดเลย
แม่นบ่ บ่แม่นเนาะ
แม่น
บ่แม่นเนาะ
แม่นนะมีเราเก็บเงินอยู่เทิงอยู่
พอ เซเซบังไฟบ่บ่เตียงนี่
เซบั้งไฟ
เอ้ย บ่แม่นได้บ่แม่นได้
ฮะ
บ่แม่น
น้ำยังอันนี้
บ่แม่น
โอ้พี่น้องน้ำสีบังไฟอยู่เทิงงามตื้นๆนึงเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้เลิกเลยอ๋อ แถวบ้านบ่มุกน้ำไหลจากจากพี่น้อง
โอ้ย สะออนสะออนคนถูหลังให้กันเมื่อกี้นะ
ปอ สะอ่อนพี่น้อง มันป่าบอนจับจับจับพี่น้องโห
สะออนเด้
อืม
พี่น้องเอ้ย บรรยากาศ
ที่แม่นแถวบ้านเฮาไล่มองทุ่มมองพี่น้องเอ้ย ปอตป่ากระหลายเลยพี่น้องสะอ่อนเป็นแต่สะอ่อนพวกอยู่ส้นพวกแถวกอไข่พี่น้องที่แม่นสมัยอยู่บ้านบ่มุกตะกี้ อ้อมกอกเอามองอ้อมกอไข่พี่น้องเอ้ย โอ้ป่าบอนป่า แต่สะอ่อนเลยพี่น้องแถวนี้ โอ้ยหาอยู่หากินคือสิสำบายพี่น้องเอ้ย คือแถวบ้านตะคอกแกงเปเนี่ยน้ำไหลแห้งพ้นน้ำเทินพี่น้องเอ้ย พอ น้ำไม่ท่วมนะพี่น้องเอ้ยไม่ท่วมมันหัวพี่น้องเอ้ย นี่แถวนี้น้ำบ่ท่วมหัวเด้อแถวนี้เด้อพี่น้องเด้อ อืม พี่น้องเอ้ย แต่สะอ่อนดิ นี่เขาจะลงมาอาบน้ำแต่ละมื้อนี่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 พี่น้องนี่ นี่ นี่ น้ำเซเด้อนี่ บ่เพียงมันบ่ท่วมหัวเข้าแถวนี้ลงไปนี่ มาแถวลุ่มคือเลิกแท้
เดี๋ยวเราเข้าไปบะซอกเนาะไปบะซอกต่อ
ไป มีฮอดป่ามีเพียงนี่อ๋อ คือคือแถวนั้น
บะมุกบะมุกต้องส่วนอ่าน้องๆลงอาบน้ำจักหน่อยหนึง
โอ้บ่ได้เด้ เปียกได้
แล้วก็ให้เพื่อนถูหลังให้
โอ้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวบ่เตียงจัดสร้างให้ โอเค
เจ็บแท้
ไปเดี๋ยวเราเดินทางก่อน
มันยังมีฮอดป่านี่อ๋อ
ก่อนมานี่ก่อนเดี๋ยวไอ้ไอ้สิมีเรื่องหนึ่งต้องพาพวกเจ้า
โอ้ยบ่ได้เด้อาบน้ำบ่ได้เด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวพาบะมุกลงอาบน้ำเนี่ยแหละเอาขี้หินถูหลังให้เขาใครอยากได้สร้างนี้ได้บ่
โอ้ยบ่ได้ค่อยอาบน้ำบ่ได้เด้ ค่อยบ่ได้อาบน้ำสามสี่เดือนแล้ว
บ่ได้ถือเครื่องถ่ายมาได้บ่
เออ เออ บ่ได้บ่ได้
เปียกบัดนี้ไปลิ้นเฮือนกับเจ้ามันก็บ่เป็นหยัง
บ่เป็นเนาะ
เออแม่นแล้วแม่นแล้วโอ้ยเออ
ไปเฮือนเจ้ามัน
รอบ
แม่นแล้ว
ก็เปียก
ต่อไปเจ้า
เออเจ้าเว้าถูกแล้วโอ้ย
โอ้ย
เออเออเออ
มือเช้าน่ะครบลงมาเลยเขาหูก็ได้
เออ โอ้พี่น้องปอโอ้แต่สะอ่อนเลยพี่น้องป่าบอนปุ๊บอยู่ แถวนี้ฮะ
เออ
สายเซบังไฟเฮาพี่น้องอืมคือแถวลุ่มนี่น้ำไหลก็ เลิกอีกไหลอีกแถวนี้ บ่มีบ่อนท่วมหัวเลยเขตนี่พี่น้อง ลงไปแถวนั้นประมาณเพียงกลางขา
อย่าสองคนนี้ฮุกหลังให้มาซุกกับ
เลิกเลิกสุดแถวนั้นเพียงกลางขาพี่น้อง
คนละเบือง มือมือไม่มือไม่มือไม่ เน่าเน่าดีดอกเบาชุก
พี่น้องเอ้ย
เบาซุกแน่นอนละเบาซุกซุกเอ้ย
โอ้บ่สุกบ่ตอมหัว
ซุก ซุก
แต่สะอ่อนพี่น้องสะอ่อนน้ำบ่มุกสะอ่อนน้ำหาปูหาปลาแถวนี้คือสิเขาเจ้าคือสิบ่ได้หาปลาขายปลาหยังเพราะมันมีวังสงวนเขาเจ้าเอาปลามานี่จนว่าบ่กหลาย วังสงวนนี่หยัง
เจ้าอย่าเฮ็ดนะนั่นนะ
คือแม่นแถวเฮาคือแม่นวังสงวนไปตึกเฮนี่บ่ได้แท้อยู่บ้านมันลึกเนาะเดี๋ยวนี้มันตื้นแถวนี้มันง่ายๆซะ
อยู่บ้านเจ้ามีผู้สาวใช่ปะ มามาซุกมาพี่มาพี่เดี๋ยวให้
โ
ตกลงอย่างแน่นี่มื้ออื่นเช้า
อ้ตาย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 พี่น้อง บ่มุกสะอ่อนแต่บ่อนหาอยู่หากินเลยพี่น้องเอ้ย
อันนี้มันอยู่อยู่
ป่ามันหลาย
ลากไปยืนอยู่
เบิ่งมันบอนจุบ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 เลยพี่น้องมันบอนป่าบอน โอ้ เสบังไฟบ่คิดว่ามันแถวนี้มันสิตื้นพี่น้อง เอออย่างพ่อเจ้าจึงลงหาหานั้นหานี่เนาะสงกอกสงกรานต์พี่น้อง สายเสบังไฟเฮาอยู่ย่านเทิงนี่มัน มันตื้นพี่น้องเอ้ยอืม โอ้ทีมงาน คิดว่ามันสิเลิกคือแถวเฮาพี่น้อง อืมเบิ่งเนาะป่ามันบอนสะออนแห้งพี่น้องสะออนแห้งบ่สะออนแห้งหาอยู่หากินแถวเนี้ย คือสิอุดมสมบูรณ์คือแถวบ้านเฮาแต่กี้แต่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ปาด น่าสิบ่มีปลาใหญ่ดอกปลาประมาณ สี่ห้า นิ้วแหละนี่มีอยู่พี่น้อง แต่ว่าเขาเจ้าคือสิบ่กระตือรือร้นหากินแบบพอเพียงเนาะพี่น้องบ่คือแถวเฮา มีซอสมีระเบิดเนาะพี่น้องเนาะแค่มีซอสมีระเบิดมันน่าสิบ่บอนคือแถวนี้ปลาพี่น้อง อืมพี่น้อง ไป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 พี่น้องไป อืมสะอ่อนแฮง คนเคยหาอยู่หากินเห็นแล้วมันสะอ่อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะไปไป ไปต่อพี่น้องครับไปต่อ โอ้ยบ้านเฮือนเพิ่นแถวนี้พี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่ายัง แบบดั้งเดิมอุดมสมบูรณ์พี่น้องแบบ แบบบ้านบ่มกตะกี้แต่ก่อนเลยพี่น้องอันนี้เบิ่งทางขึ้นเพิ่นนี่ เออบ่มกมักแบบนี้นี่พี่น้องเอ้ย มันสงบดีมันเงียบดีพี่น้อง บ่ได้ย้านลื่นไผบ่ได้ย้านพยานของไผบ่ย้านเพียง นะพี่น้องเนาะ นี่ว่ามุกจะพาขึ้นไปนี่พี่น้อง โอ้ย เมื่อยพี่น้องเอ้ย เจ็บหัวเนี่ยพี่น้องหูบ่มุกก็บ่ได้ยินปานใดนี่ บางบ่อนก็ยังเพิ่นก็ยังไต่ไฟนั่นอยู่ ยังบ่ได้เข้าไฟติพี่น้องบ่มุกว่า <laughs> ไต่ไฟฟ้าไฟฟ้าพี่น้อง พี่น้องเบิ่งตอนแรกเนาะพี่น้องเนาะทางเบิ่งทางของนั่น ทาง ยามค่ำยามคืนเงียบกิ๊บพี่น้องเงินไปเงินมันนะพี่น้อง นี่เป็นเวลาหกโมงกว่าๆละ สิย่างไปหาเขาพอเตียงพี่น้อง เออสิเพิ่นเฮ็ดหยังคือนานเมื่อแท้บ่สิว่าไปนำก่อนบ่ได้บ่ได้บ่ได้ ไปนำเพิ่นก่อน เป็นได้บ่ตอบ
เออเป็นเฮี้ยนแบบจังสีนะแบบจังสีแต่เฮี้ยนใหม่วะนี่นะ
เออ เฮือน เฮือนบุเฮือนบ่มีอัน บ่มีทางซอย
อืมมันมีทางซอยนี่นะ
สบายดี น้องปลาสบายดีเบิดทุกคนสบายดีเด้อผู้สาวสำน้อยสบายดี
กุ้มแต่เก่าปีนี้จักยัง
แต่เก่าเนาะปีนี้กันลูกหลาน
ยังบ่จัก
สบายดีและสวัสดีพี่น้อง
หลายขึ้น อืม
ลูกหลานก็แพ้คือ
ลูกหลานก็แพร่ขึ้นสินะ
โอ้
เออ บรรยากาศ
พูดเข้าไปแล้วบาสุก
เด้ได้แต่เบิ่ง
แล้วไปแล้วบอสุกเอ้ยไปนำมันเลย
ได้แต่แนมบ่สุขสันต์สิได้
อืม
เจ้าเขาบ่ให้น้องเพิ่นจักแสนให้เพิ่นไปซื้อผู้เบียร์เลี้ยงผู้บ่าวเพิ่นเนี่ย
โอ้เลี้ยงส่งบ่
ใช่ซื้อเบียร์มาสู้เพิ่นกินอยู่พี่แล้วเพิ่นก็บ่เมื่อล่ะ
อืม
เหล้าขาวอย่างมาไว
อืมบ่ขอกินได้สองท้องแล้ว
แล้วบาท
พี่น้องเอ้ย
พอเฒ่าตายได้